ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai.blogspot.com นะครับ วันนี้มาชมบรรยากาศยามเย็นพระอาทิตย์กำลังตกดินที่อ่าวนาง จังหวัดกระบี่ครับ ด้านนู้นถ้า เลยแนวเขาหินปูนไปนะครับ พ้นออกไปสักช่วงหนึ่งก็จะไปทางไร่เลนะครับ อันนี้เป็นเรือหัวโทงครับ วิ่งล่อง พานักท่องเที่ยวไปมาตามอ่าวต่างๆในกระบี่ครับ ชมบรรยากาศอ่าวนางยามเย็นครับ ครับช่วงนี้พระอาทิตย์ก็ลับฟ้าไปแล้วครับ เหลือไว้แต่ บรรยากาศ สีสันแสงสุดท้ายนะครับ วันนี้น่าเสียดายฟ้าไม่ค่อยแดงเท่าไหร่นะครับ เรื่องพระอาทิตย์เนี่ยก็ต้องลุ้นแต่ละวันเหมือนกันว่าแสง จะกระจายสีมามากแค่ไหนฮะ จะแดงจะส้มมากแค่ไหน มีคนถือโคมไปด้วยนะครับ โคมอันนี้เป็นโคมลอยนะฮะ คาดว่าคงจะไปลอยที่ไหน สักแห่งหนึ่งนะครับ นี้ก็จะข้ามฝั่งกลับมานะครับ ตรงที่อ่าวนางเนี่ยก็จะมีถนนเลียบหาดนะครับ แล้วฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น มีที่พัก มีโรงแรม มีร้านอาหาร แล้วก็มีร้านต่างๆมากมายที่เอาไว้บริการนักท่องเที่ยวนะครับ ราคาก็สูง ตามแบบเมืองท่องเที่ยวทั่วไป แต่ ที่กระบี่จะไม่แพงเท่าที่ภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตจะแพงกว่านี้เยอะครับ ตาม demand supply นะครับ มีนักท่องเที่ยวไปลงภูเก็ตเยอะ ครับ เงินเข้าไปเยอะ ของมันก็แพงเป็นเรื่องปกติครับ นี่ก็จะมีร้านตัดสูทนะครับ ตัดเสื้อตัดสูท เพราะว่าฝรั่งที่มาเที่ยวเนี่ย เขาจะถือโอกาสตัดเสื้อตัดสูทไปด้วย เพราะว่าค่าตัดในบ้านเราเนี่ยจะถูกกว่าไปตัดที่ยุโรปหรือที่อเมริกาเนี่ยเยอะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกยุโรปนะครับมา ก็มีร้านอาหารนะครับเนี่ยดูเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะครับ มีร้านอาหารอินเดีย มีขายของที่ระลึกขายกระเป๋าขายอะไรต่ออะไร ก็ช่วงเย็นเนี่ยหลังจากพระอาทิตย์ตกแล้วนะครับ อากาศก็สบายๆนะครับ มีลม นะก็เดินจับจ่ายใช้สอยได้นะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวออกมาทานข้าวนะครับ บางคนอาจจะไม่ได้พักที่นี่ แต่ว่าพักอยู่ที่ไกลๆแล้วเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์มา หรือว่าก็ขับรถ มาเช่ารถมานั่งรถสามล้อเครื่องมานะครับ นี่ครับ มีอาหารไทย มีอาหารอะไรต่ออะไรมากมาย ก็บรรยากาศแบบ อะไรขายของที่ระลึกนักท่องเที่ยวบวกกับ เป็นบาร์เป็นผับเป็นร้านอาหารอะไรแบบนั้นนะครับตอนหลังก็จะมี นักท่องเที่ยวจีนมาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะก็จะมีพวกป้ายภาษาจีนอะไรต่ออะไรมากมายนะครับตรงนี้ก็จะมีพวกบริการทัวร์นะครับอย่างทัวร์สี่เกาะหรือทัวร์อันนี้เป็นทัวร์ดำน้ำนะครับ ทัวร์หรือทัวร์เฉพาะทางนี้ทัวร์ดำน้ำทัวร์ปีนเขาก็ติดต่อพวกนี้ได้นะครับ ทัวร์สี่เกาะอะไรเงี้ยก็มีเป็นราคามาตรฐานอยู่ครับ เราสามารถไปจอยกับกรุ๊ปได้เพราะเขามีทัวร์แบบนี้ออกทุกวันนะครับ มีร้านขายยา ร้านขายยา แต่ขอบอกนิดนึงว่าร้านขายยาแถวเมืองท่องเที่ยวเนี่ย ราคาจะสูงกว่าอันนี้เขาขายโคมนะครับขายโคมลอยเมื่อกี้ ราคาจะสูงกว่า ร้านขายยาที่อื่นนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครคนไทยด้วยกันเนี่ยถ้าต้องซื้อยาไปซื้อจากกรุงเทพหรือซื้อจากที่อื่นไปดีกว่านะครับเพราะตามย่านท่องเที่ยวเมืองท่องเที่ยวเนี่ยราคายาจะแพงกว่าที่อื่น อันนี้ก็กระซิบบอกให้ทราบกันนะฮะผมกำลังข้ามถนนนะครับระวังด้วยนะครับบางทีมีฝรั่งเมาขับรถนะครับหรือว่าเขาไม่ชินทางว่าเราเมืองเราขับทางซ้ายนะครับ ก็ จะมานั่ง ชมบรรยากาศสุดท้ายนะครับกับลมเย็นๆแล้วก็รอแสง สุดท้ายลับหายไปจริงๆครับ ครับแล้วพบกันใหม่ครับ กับ feelthai.blogspot.com หรือใน YouTube ก็ search คำว่า feelthai นะครับ FEELTHAI เนี่ยฮะ แล้วก็จะเจอผมครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ